ครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เริ่มก่อน เลือกการ์ดเลย
เพิ่งรีซีซั่นไงแต่ว่ามันอันนี้น่าจะเป็นแบบกว่าจะลงนะครับ
เย่ ได้เล่นคนแรก เล่นเลย
โอ้โหแล้วผมโชคดีหรือเปล่านะครับเจอ Xnet
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวนี้ Xnet ทำอะไรผมไม่ได้แล้วบอกให้เบิ้ลสิบไปก่อนครับ
สิบ
เป็นไงล่ะเบิ้ลสิบไปก่อนเลยมีสลับมือด้วยนะครับมีนิโคเนาะ
หก
แล้วก็มีไดอาน่านะครับโอ้โหยังจะเขามีคนใส่ไดอาน่าด้วยนะ
ตาฉันแล้ว
แต่ว่าไม่รู้ว่าจะใช้ทันหรือเปล่าเอ้ยแต่น่าจะใช้ทันแหละเพราะมันนี่
สิบ เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตรงนี้แล้วกันเจ็ดถึงเก้าสามก็ได้นะครับอืมอันไหนก็ได้อะโอเคสาม
สาม
ตาฉันแล้ว
เจ็ดแปดเก้านะครับ
แปด
โอเคได้แปดว่ะที่เหลือก็เป็นนี่นี่แหละเขาเรียกว่าไงอะเฮ้ยสิบเอ็ดว่ะแจ๋วเลยอันนี้มันโดนแน่ไม่ผมเนี่ยโดนแหละสลับมือสลับมือน่าจะมาเอากันไดอาน่านะแต่ผมไม่มีไงเอาเอาไปเลยเอาไปเลยอย่างนี้ก็สวยดิเพื่อนขอบคุณมาก <laughs>
สิบเอ็ด
โอเคสิบเอ็ดว่ะเจ็ดแปดเก้าว่ะเขารู้ว่าเรามีเจ็ดแปดเก้านะครับผมลงเจ็ดดีกว่าเฮ้ยแต่มันก็
ตาฉันแล้ว
มันก็เอาสิบเอ็ดผมไปนี่ว่ะเออ
เก้า
โอเคหนึ่งสองสามสี่
การ์ดดวง
เอาซื้อต่ออย่างสวย
เลือกบล็อกที่จะซื้อต่อฝ่ายตรงข้ามเลยต่อสำเร็จ
เสร็จผม เออเสร็จผมเลยเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าทันไหมวะไม่มีเบิ้ลหรอกผมว่ามันไม่มีเบิ้ลหรอกโอเคไดอาน่าก็กดมา <laughs> เดี๋ยวผมจะกดนางฟ้าก่อนปะกดนางฟ้าก่อนนะครับแล้วก็กดสี่
สิบเอ็ด
เฮ้ยโดนยึดแล้วโดนยึดร้านค้าไม่มีไอ้นี่เลยนะครับ
เจ๋ง
Xnet นะ
โอ้เพื่อนถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
เออ มาแล้วครับ Xnet
ตาฉันแล้ว
นางฟ้าขึ้นมือก่อนนะครับ
การ์ดดวง
นางฟ้า
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสี่โอ้โห
สี่ เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
อ่าตรงนี้แล้วกันครับ Xnet ทำอะไรไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะรอให้ไอ้นางฟ้าเนี่ยมันรีขึ้นมือก่อนโหนิโคเลยวะแม่งเอ้ยโดนแล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับเรามีคูณสองทั้งคู่เนาะผมจะกดไอเขาเรียกว่าไงอะเนี่ยทางเลือกของแม่มดเนี่ย <laughs> ชื่ออะไรวะ เบียติเซ่นะครับ โอเคกดเบียติเซ่แล้วก็กดสองถึงเจ็ดเนาะเบียติเซ่ไปหกไม่ก็แปด ก็กดสองถึงเจ็ดสวยงามนะครับ สร้างระยะไกล สร้างลายหนึ่งแน่นอนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาว่ะยูเอ้ยแบบแบบว่าอยู่ๆก็ยอมทุ่มเงินไอ้นี่เลยนะ
ตาฉันแล้ว
คือมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
แต่ว่าเขายอมที่จะสร้างไง แล้วร้านค้ามันมีอะไรวะเนะร้านค้ามีอะไรดีวะ เอาสี่ก่อนแล้วกันเผื่อร้านค้ามีอะไรดีครับ
ตาฉันแล้ว
ไม่มีอะไรดีๆเลยสวยงาม
Double สี่
โอเค
เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย
อ่าเป็นอัพแลนด์มาร์กแล้วกัน
การ์ดดวง
อัพตรงนี้อ่ะ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลยแลนด์มาร์ค
เจ็ดเหรอสองถึงเจ็ดดิสิบสองไปเลยปะล่ะ
ตาฉันแล้ว
สิบสองไปเลยกลัวอะไรอ่ะ ยุนอาไปเลยครับ
ตาฉันแล้ว
สลับมือกับผมเปล่า
Double สิบสอง
อีกฝั่งหนึ่งอะ นะครับอยากสลับหรือเปล่า <laughs> และ
ตาฉันแล้ว
ตุ่มเลย Xnet เขาใช้ไม่ได้นะครับผมผนึก Xnet ไว้แล้ว ตุ้ม
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคแล้วผมมากดเจ็ดไง
ตาฉันแล้ว เจ็ด
อ่าสิบเอ็ด สิบเอ็ด สองถึงเจ็ด
สาม
อื
ตาฉันแล้ว
ม อืมอืมอืม สองถึงเจ็ดดีไหมวะทุกคน แม่งไอ้คิดหนักอีกไม่ดีอ่ะผมไปเลยแล้วกัน
สิบเอ็ด
<laughs> ไม่ต้องคิดเยอะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปตามเก็บเอา เฮ้ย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 เอาแล้วไง
แปด
เฮ้ย เฮ้ยอย่าสลับนะเว้ยสลับผมแพ้นะ สลับผมแพ้นะครับ สลับผมแพ้ผมแพ้เลยอ่ะเอางี้ดีกันโอ้โห เอาแพ้อยู่ดีตอนแรกไม่ตัดครับ
สอง
ประมาทไปหน่อย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะเออได้ลุ้นดีนะครับ <laughs> เมื่อกี้อะ
มาดูกันว่าใครจะได้เริ่มก่อน
คือเมื่อกี้ไม่ตัดไง
เลือกการ์ดเลย ได้เล่นคนที่สอง
แม่งเอ้ยต้องเล่นแบบไอ้นี่ซะบ้างมั้งเนี่ย วัดดวงไปเลยอะแต่คือแบบ ก็เจอดีเลยไงครับ
หก
อีกฝ่ายเริ่มมาที่หกนะเรามีเก้ากับสิบครับแน่นอนแน่นอนผมกดเก้าก่อนดีกว่านะ
ตาฉันแล้ว เก้า
มีแปดด้วยครับ โอ้โหออแลนด์มาร์คสลับเมืองไอหมอนี่โดนผมแหละ
สี่
ไม่เบิ้ลว่ะ พยายามจะเบิ้ลแต่ไม่ติดนะโทษทีนะครับดวงเขาไม่ค่อยดีเนาะ
ตาฉันแล้ว สิบ
<laughs> <laughs> พูดแต่เขานะครับเราก็เหมือนกันนี่หว่า เดี๋ยวผมจะลองอีกแปด
สิบเอ็ด
เฮ้ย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 สิบถึงสิบสองโถดูว่ารู้ ใช่ไหม
ตาฉันแล้ว
มาครับเบิ้ลแปด
แต่
ยังไงล่ะ
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
ยังหนึ่งสองสามสี่ ยังครับยังไม่รู้เรื่องนะ ยังไม่รู้เรื่องสี่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด work ยังไงก็ work เบิ้ลมันออกแน่นอนสี่อ่ะ
กระโดดสี่
เฮ้ย แล้วลีโอนาร์โดเขาติดแล้ว
ตาฉันแล้ว
ผมเบิ้ลสี่เปิดเกมด้วยเบิ้ลสี่นะครับ
double สี่
เอาเลยไงสิบถึงสิบสองเหรอสิบสองเลยไหมล่ะ
ตาฉันแล้ว
เบติเซ่ผมสิบสองสิบ ได้ไหมวะดีไหมวะ ดีหรือเปล่าวะเนี่ย อ่าโอเคผมไม่นี่ก่อนแล้วกัน ยังเนาะยังยังนะครับ
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
เออต้องอย่างงั้นแล้วก็มาที่เจ็ดก่อนก็แล้วกัน
เจ็ด
อุ้ยมีเบิ้ลสิบสองขึ้นมือเลย กดนางฟ้าก่อนก็ได้นะครับ นางฟ้าแล้วไปสิบสองเนาะ อีกฝั่งหนึ่งกดลีโอเหมือนกันนะครับเปิดเกมด้วยลีโอไลน์หนึ่งไปเอ้ยแจ๋ว
แลนด์มาร์ค
ได้ไลน์หนึ่งไปนะครับสิบเอ็ดโอ้โหแล้วโดนยึดแล้ว
สิบเอ็ด
ผมว่าผมน่าจะโดนในนั่นแน่นอน
Yes
เนี่ยไดอาน่านะครับ แบบว่าสุ่มอ่ะ ตึ๊บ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 
ลืมกดซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
แล้วก็ได้ได้ได้ลายที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ
ตาฉันแล้ว
กดเบไอ้นี่ก่อนกดยุนอาก่อนไป
การ์ดดวง
ไปลงที่สิบสอง
เก็บตาฉันแล้ว
เจอลายสามหนึ่งสองสามสี่
double สิบสอง
สี่ห้าได้หมดแหละโอเคครับสร้างก่อนเนาะแล้วก็เบติเซ่ครับ
ตาฉันแล้ว
เบติเซ่มาเลยครับ เบติเซ่สี่ครับ
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
หกเลยเหรออะไรเนี่ยเอาอะไรมาให้ผมเนี่ย ห้าเหรอ
ตาฉันแล้ว
เก้าเหรอไม่ได้ว่ะสิบถึงสิบสองวะล่ะเอาดิ มีเบิ้ลแต่ไม่จัดโอ้โห
double สิบสอง
แม่นเกิน แล้วก็มาหกเนาะ
ตาฉันแล้ว
หกโอเค แล้วผมสุ่มอีกแล้ว
double หก
เฮ้ย เอาลืมลืมนับตอนแรกเรามาจากลายหนึ่งไปที่สิบสองแล้วเราก็ได้เบิ้ลสองป่ะโอ้โหแล้วโอ้ยไม่ใช่ดิ
สร้างแลนด์มาร์ค
จากลายหนึ่งเบิ้ลไปที่ลายสองแล้วก็เรามาลงที่ลายสามเบิ้ลแล้วก็มาที่ลายสี่เบิ้ลมันก็เลยเป็นนู่น
double แปด
เวนเลย ไม่เงย แล้วไม่มีออกเกาะด้วยไง มีที่ไหนอะภาคเนี้ย ไม่มีตัวออกเกาะหรอวะตัวเครื่องบินมะ
double สิบสอง
เฮ้ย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 ระวังนะไอหมอเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
มาเวผมหรือเปล่า มาเวเราหรือเปล่า
เจ็ด
ใช่ไม่ใช่ ว่าจะเบิ้ลโชว์อีกทีหนึ่งไง ไม่เงยเบิ้ลอะไรไม่เข้าท่าเลยครับเนี่ย เบิ้ลไหลไม่รู้เรื่องนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เบิ้ลเยอะเกินนะครับ
เลือกวิธีหนีจากเกาะร้างดูสิ
ชอบเบิ้ลไง สิบสาม เอ็ม เบิ้ลหน่อย
หก
โอ้โหอะไรวะ
หนีจากเกาะร้างสำเร็จ
ไม่เบิ้ลซะแล้ว สิบสองได้เนาะ โคตรใจนี่เลยวะ แล้วใช้นิโคนี่เลยวะ อ่า สร้าง แลนด์มาร์กเลยนะครับ ตรง เอ่อ ตรงจุดสตาร์ทเนาะ โอ้ แม่งเสีย self มากนะครับ เบิ้ลสิบ เอ้ย เบิ้ลเท่าไหร่วะ เบิ้ลหกเข้าเข้าเกาะร้าง
สร้างแลนด์มาร์ค
เสียทรงเลยนะครับ
เจ็ด
โอเค ไม่เป็นไร
การ์ดดวง
แม่งเอาใหม่ก็ได้ครับ
ตาฉันแล้ว
แล้วเหมือนจะโดนอีกแล้ว โดนในไดอาน่าอีกแล้วนะครับ
ตาฉันแล้ว
ไม่เป็นไรไดอาน่าก็อันนี้ไปเนาะ
double สิบสอง
โอเค สิบเหรอ
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
สิบก็ได้นะเนี่ย ห้าไม่เอาดีกว่า เอาสิบดีกว่าเนาะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคครับ
ตาฉันแล้ว
สิบแล้วผมจะลงอะไรวะ ลงไปยึดเขาเหรอ
สิบ
ได้ไหม
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
อืม โอเค ลงไปยึดดีกว่าเนาะ
ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน
กันเลยครับ เราซื้อต่อเลย
ซื้อต่อสำเร็จ
ห้า หก หกกำลังดี หกกำลังได้หกกำลังโดน
เก้า
โดนสลับเมือง ชัดเจน โดนแน่ ผมโดนและ โดนและไล่อุ้ย
การ์ดดวง
สร้างระยะไกลครับ สร้างอะไรสามแน่นอน นั่นไง เขามีการนางฟ้าติดมือนะครับ
ตาฉันแล้ว
มา ไดอาน่า ไอ้นี่เนาะ
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
โอ้โหขาวจั๊วะ หก โอเค มีหกก็ยังดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ตาฉันแล้ว
หก หก โอเค หกไป เบิ้ลหน่อย
หก
แม่งเอ้ย ไม่เบิ้ลแต่เกือบเบิ้ลครับ
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
หก เจ็ด แปด ห้า ห้า แล้วผมโดนแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค เดี๋ยวผมลงโชว์เลย กดนางฟ้าแล้วโดดลงเลย ไม่น่านะ ไม่น่าทันครับ สิบสาม แต้มแล้วอ่ะทุกคน
Double สอง
คือผมไอ้นี่เกินไปไง ลีลาเกินแล้วกดสุ่มอีกแล้ว ลีลาตรงไอ้นี่เกาะล้างนี่แหละ
สร้างแลนด์มาร์ค
โดน ลีลาเยอะไง
Double สอง
เฮ้ย แปลกๆแล้ว อย่านะ นางนางฟ้า
ใช้การ์ดป้องกัน
โอ้โหสิบหกแต้มครับ
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอะ
ผมโดนเล่นแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยถ้าลงตรงนี้ก็ไอ้นี่ไม่ได้อยู่ดีอะ แต่ใช้ยุนอาเอาครับสิบหกแต้มนะอ่าปุ๊บสิบเจ็ดแต้มยังไงมาแน่นอน สิบสอง
Double แปด
โอ้โหเรียบร้อยมาเวเดียวกันเลย
ตาฉันแล้ว
มาเวเดียวกันเลยแล้วนางฟ้าโชว์มาทีหนึ่งดิ ผมบอกเลยว่าถ้าเขาตัดสินใจออกเกาะล้างมาเนี่ยผม
การ์ดดวง เก็บการ์ด
ตาฉันแล้ว
ว่านะ
ห้า
เจอแน่เอาดิ
สร้างแลนด์มาร์ค
เจอแน่นอน ไม่ต้องกลัวกู้แน่ ตัดสินใจดีๆนะ ยี่สิบ เอ็ม เพื่อที่จะออกมาแล้วซื้ออะไรไม่ได้เลยครับ
หกหนีจากเกาะร้างสำเร็จ
เรียบร้อยแตก เรียบร้อยครับ นี่ไง เกาะล้างบางดีเบิ้ลจนลืมตัววะ
สุดยอด ตาฉันแล้ว
เบิ้ลจนลืมตัวแล้วผมโดดลงเลยแบบไม่ไม่แคร์ นี่ไงมีการนางฟ้าแล้วพอจ่ายไหมอื
ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน
ม มีเก้านะครับ กดรีโอก่อนแล้วก็กดเก้านะ สิบหกแต้มก็อยู่อย่างนั้นแหละศูนย์บาทอะ
ห้า
เอาแล้วมีวีสร้างไงแล้วผมกดนี่ก่อนเลยครับ
ตาฉันแล้ว
ลีโอนาร์โด
สร้างแลนด์มาร์ค
เออผมต้องไปเก็บลายหนึ่งว่ะ
ตาฉันแล้ว เก้า
โอเคโอเคโอเคได้ได้อย่างนี้ถือว่าได้แล้ว
การ์ดดวง เก็บการ์ด
นี้ถือว่ามาแล้วหรือเปล่าสิบสองไปทำอะไรก่อน
Double สิบสอง
สิบสองปุ๊บหนึ่งสอง
การ์ดดวง
เฮ้ยสลับเมืองว่ะอัพแลนด์มาร์กว่ะทุกคน มันโคตรโชคดีสิบหกสิบเจ็ดแต้มเฮ้ย
สร้างแลนด์มาร์ค
อย่าบอกแล้วว่ามัน โอ้โห ผม
สาม
เรียบร้อยสิบแปดแต้ม ไม่เงยมันก็เสียนี่เหมือนกันแต่แบบโอ้โห